โอ้ทุกท่าน ตอนนี้ เดินทางออกจากวัดป่ามาแล้ว นะ ก็ ครับ น้ำท่วม น้ำท่วมถนน โอ้ทำยังไงล่ะ เราต้องวิ่งเลนขวา นะ วิ่งเลนขวา เลนซ้ายวิ่งไม่ไม่ได้เลยดูน้ำคน ฝนตกที่อำเภอม่วงสามสิบ ทางไปจังหวัดอำนาจเจริญนะทุกท่าน ตอนนี้ลุงจิมมี่ ตัดสินใจนะครับย้อนคืนมาสี่สิบกิโลนะ เพื่อมานอนที่บ้านน้อยนะครับบ้านน้อยแม่ครูนะ เนื่องจากว่า ตอนแรกเรากะว่าจะไปนอนวัด <laughs> อาศัยว่าจะไปนอนวัด มันเป็นสภาพอย่างนี้ครับ <laughs> นอนไม่ได้เลยนอนวัด แล้วก็มีฝน นะครับแล้วก็มีฟ้าเลื่อมด้วย แล้วเดี๋ยวนี้วัดแต่ละวัดก็ไม่เหมือนเดิมนะวัดเขาต้อง อ่าปิดประตูนะครับรั้วรอบขอบชิดนะ สิบแปดนาฬิกาก็ก็ปิดวัดแล้วเนาะ เราจะไปขออาศัยนอนก็คงไม่เหมาะสม ก็เลย ชวนกับน้องสาวว่าเออกลับ นอนที่บ้าน ถ้าจากอำนาจเจริญไปมุกดาหารเดี๋ยวก็ประมาณร้อยโลไม่กลับเพราะว่ามันไกลนะ ก็แค่สี่สิบโล สี่สิบโลก็น้ำมันก็ไปกลับประมาณ สี่ห้าลิตร ประมาณนี้ ก็เลยอ่ะ เดินทางกลับยิ่งเดินทางมาฝนยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้น พอดีแล้วพรุ่งนี้เช้าก็จะได้ไป บอกดูบ่อปลาด้วย เสียดายที่แม่ครูไม่ได้มานะเพราะว่าแม่ครู ต้องพักผ่อนนะ มีลูกสาวดูแลกับหลาน ถนนแทบไม่เห็นนะทุกท่านเลย แทบไม่เห็น เห็นพื้นเลย มีแต่น้ำฝน นะครับ เข้าไปส่งลูกในวัดป่าเมื่อสักครู่ก็ฝนแบบแรงมากเลย แทบไม่เห็น ถนนหนทาง แต่เราได้นัดหมายไปแล้วนะ ให้นำส่งเราก็ต้องไปส่ง ตอนแรกว่าจะไปส่งในช่วงเช้านะ ก็เลยว่าเออ เราต้องเดินทางไปอีกอำเภอหนึ่งพรุ่งนี้ก็เลย ตัดสินใจเข้าไปส่งในวัดป่า อำเภอม่วงสามสิบ อ่าปู่เขียวก็ไปสะกิดต้นไม้มาแล้วนะ เรียบร้อยนะ อ่าบั้นท้ายปู่เขียว ไปสัมผัสต้นไม้แล้วมันมองไม่เห็นครับ อ่าลุงจิมมี่ถอยหลังตอนเข้าเนี่ยเข้าได้แต่ถอยหลังมาโอ้ต้นไม้แบบใหญ่เลย ตอนแรกเข้าไปไม่เห็นนะต้นไม้ต้นนั้นพอถอยออกมาแล้วโอ้โห นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายบั้นท้ายปู่ เขียวให้ดูนะ ว่าเป็นยังไง ตอนแรกก็ภาวนาแล้ว บอกว่าเออยังไงก็อย่าให้เป็นมากเด้อนะ แต่ดังแรงมาก ปรากฏว่าโดนแต่ กันชน กันชนแล้วก็บั้นท้าย ด้านข้างแตก อ่ามันก็ต้องถอดชิ้นส่วนไปเปลี่ยนแต่พวกไฟ ไฟท้าย นะสีรถไม่โดนนะ มีนิดเดียวสีรถนิดเดียวตรง ตรงขอบกันชน ซึ่งถ้าเปลี่ยนตัวนั้นก็พลาสติกตัวนั้นมาใส่มันก็หาย แต่ว่า กันชนท้ายเนี่ยต้อง ต้องให้ช่างถอด ถอดมา <laughs> พ่นสีใหม่นะพ่นสีใหม่หรือว่ามา ดัดใหม่ นะไม่รู้ว่าจะ ดัดได้หรือเปล่า นะ งวดนี้มาแน่นอน นะ สองสามเจ็ดสองมาแน่นอน <laughs> นะ โอ้ยโชคดีโชคดี โชคดีที่ไม่โดนสีรถ อ่าเป็นรถที่กันชนแบบหนานะเหล็กแบบหนาเลย ขนาดเหล็กยังงอเลยนะ แล้วภาษาอะไรพลาสติกนะพลาสติกตรงหัวมุมแตกเลย เดี๋ยวไปเจอที่ บ้านน้อยนะครับบ้านน้อยเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่า เอ่อมัน ได้รับ ปู่ได้รับบาดเจ็บขนาดไหนนะทุกท่านนะ โอเคนะครับไปเจอกันที่บ้านครับ มาถึงแล้วครับทุกท่าน ลุงจิมมี่มาถึงบ้านน้อยแล้วดูครับฝนตก นะฝนตก นี่ เอาปู่เขียวมาเรียบร้อยแล้วเราจะมาเช็คความพร้อมว่า ปู่เขียวโดนอะไรมา แต่ตรงนู้นมัน มันไม่สว่างไฟไม่สว่าง อ่าก็โดนไปอยู่ครับโดนไป ก็จะประมาณว่าพรุ่งนี้ก็ กลางวันเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเด้อทุกท่าน นี่ ก็ เรียบร้อยครับกันชน นี่ครับมาถึงแล้วฝนตกแบบแรงตลอดเส้นทาง นะเสียดายที่แม่แม่ครูไม่ได้มาด้วยนะ เสียดายเสียดายอู้ยท้องฟ้าแม่ ร้อง นะ วันนี้ก็ต้องนอนที่จังหวัดอำนาจเจริญไปก่อน ดูครับ โอ้ย นะ เราก็ไม่ได้แวะ ทานข้าวตรงไหนเลยแต่เราก็ต้องมา หาข้าวหาปลากินกัน อ่าก็มีน้องนะน้องที่นี่ที่เขาดูแลบ้านให้เขาก็เอาข้าวมาให้กระติบหนึ่งนะ โอ้โห นะ ตอนนี้ก็จะ จัดการทำอาหารญี่ปุ่นนะ อ่าต้มเส้นนะครับต้มเส้นมาม่า
ข้าวคุณดูนะ
ฮะ
ที่หลังรถสบู่
ข้าวปูบ่
สบู่
ชาบู ชาบูในห้องน้ำมีหมดทุกอย่าง
ห้องไหน
ทั้งหลังบ้านก็มีห้องน้ำทั้งนี้ก็มีห้องน้ำมีสองห้องเลย
ห้องไม่เห็น
<laughs> นี่มาถึงแล้วนะทุกท่านนี่ มากับน้องนะครับ นี่ก็คือบ้านแม่ครูนะทุกท่าน นี่เราไปดูด้าน ด้านนี้กันนะครับ กลางวันน่าจะ ตอนเช้า ลุงจิมมี่จะไปถ่าย ที่ บ่อปลานะครับว่ามันจะมีน้ำไหมนะทุกท่าน เดี๋ยวเราจะต้องไปดูกันเนาะ นะครับ ก็ประมาณนี้ทุกท่านมาถึงแล้วนะครับ ห่างจาก ที่เราไป ทำการพิมพ์รูปให้พระคุณเจ้าวันนี้ก็ประมาณสัก ห้าสิบโลนะลุงจิมมี่ต้องตีกลับมานะมานอนที่นี่ อ่าถ้าจะไปนอน อ่ารีสอร์ทก็คงไม่ไหวครับสิ้นเปลืองนะ ตอนแรกกะว่าจะนอนแถวๆนั่นแหละครับแถววัดแถวอะไรนั่นแหละนะง่ายๆนะนอนในรถนะ ก็มีเต็นท์มาด้วย แต่นี้มันไม่เป็นดังที่เราคิดไว้ ฝนตกนะตกแบบแรงอ่ะแบบว่าฟ้ารั่วเลยอ่ะนี่ นะ เสียดายเสียดายครั้งเมื่อกี้ก็โทรหาแม่ครูแล้ว นะเสียดายที่แม่ครูไม่ได้มา เสียดายมากเลย เพราะว่าเพื่อนก็สุขภาพยังไม่ดีนะหลังจากวันที่ เอ่อวันที่หนึ่งวันที่สองที่เราไปหาหมอนะ นะครับ ก็ประมาณนั้นก็จะเดินทางมาที่นี่เพื่อมาดู ความเรียบร้อยแล้วก็มาพักผ่อนที่นี่นะครับ ตามที่ผมเคยคุยให้ เอฟ ซี ไว้ว่าที่นี่ผมก็จะทำเป็นที่ รับถ่ายรูปแหละนะ ทำที่บ้าน ขึ้นป้ายไว้นะคนผ่านไปผ่านมาเขาเห็นเขาคงมามาใช้บริการพอ พอได้นะผมว่านะเพราะว่ามันอยู่ใน ตรงที่ไม่มีร้านถ่ายรูปเนาะ เขาคงมาใช้บริการแล้วอาจจะ ทำเป็นร้านอาหารขายส้มตำขายลาบขายก้อย <laughs> คิดไว้นะครับ โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ทุกท่านนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม